ชีวิตหัวอกแม่คนที่ท้อสุดๆกับเลี้ยงลูกที่ป่วยและก็ปัญหาชีวิตลุมเล้าลูกก็ทิ้งไม่ได้ปัญหาก็ต้องใช้ ต้องเติมพลังให้กับตัวเองแบบเด็ดๆโดนๆนะคะมึงจำคำกูไว้ใครไม่อยู่ข้างๆมึง ให้ วันใด มึงเหงาเดินมาที่กระจกกูจะยิ้มให้กับมึงเองคุยกับตัวเองหน้ากระจกพี่น้องคะมึงไหวเชื่อกูดิ มึงเก่งเชื่อกูดิ กูอยู่กับมึงมาตลอดเวลากูรู้ดีนะฮะมึงแค่อ่อนไหวกับเรื่องบางเรื่องมึงแค่ท้อกับเรื่องที่มึงพูดไม่ได้ มึงรู้ไหมมึงโคตรเก่งเลยที่มึงพากูมาได้ถึงทุกวันนี้เชื่อกูดิเดี๋ยวมันก็ผ่านไป มึงจำคำกูไว้นะ ใครไม่อยู่ข้างมึงวันใดมึงเหงา มาหากูที่หน้ากระจกทุกครั้งที่มึงยิ้มให้กู กูจะยิ้มให้กับมึงเสมอกูอยู่ข้างมึงเสมอ สู้ๆนะตัวกูโอ้ยพี่น้องขาเห็นโพสต์นี้สู้ๆนะทุกคน เดินไปหน้าที่กระจก นะรู้ไหมว่าเก่งขนาดไหนกอดตัวเองแน่นๆเช็ดน้ำตาเปิดใจดูความทุกข์ของคนอื่นบางทีความทุกข์ของเราอาจจะน้อยนิด นี่คือชีวิตหัวอกคนเป็นแม่ นะใน